แต่นี่ลูกัสไหม
เหรอ
ลูกัสเออเป็นของลูกัส
เนี่ย
เป็นของสองร้อย ที ดี ไอ
ทำไมมันทีๆอย่างนี้
ตั้งไม่
อ๋อมันข้างหลังมันไม่มีปั๊มเหรอ
ตั้ง ไม่มี
ไม่มีเครื่องเบนซินไง
โอ
เบนซินมันใช้ลม้ดูดจากนี่ไง
ไอ ไอไอพวกเครื่องที่พวกเครื่อง ที ดี ไอ ที่ดีเซลอ่ะ
มันมี
มันใช้ปั๊มลมต่างหากมันไม่ใช้ตูดได
อ๋อ ถึงว่าทำไมมันเรียบเรียบ
ไอ้ปั๊มนั่นน่ะโอ้โหเท่าไหร่หมื่นบาทละ
ปั๊มลมไม่หมื่นกว่าบาท
ลูกละหมื่นบาท
โอ้ย
ของลุงก็รั่วแล้วประมาณ ลูก
เรียบร้อยแล้ว
ผมว่าไปอ่ะ ไม่กี่วันเราเดี๋ยวก็มาอีก
กลัวว่าเขาทำไม่นั่นไม่
ผมว่ามันไม่จบหรอก
ผมว่า
ผมว่าไม่จบหรอกตรงระบบตรงระบบ
จริง ผมคิดว่าอย่างนั้นน่ะ
ระบบไฟแล้วเดี๋ยวพอต้องเก็บมาเก็บงานอะไรอีกนะผมว่า
ใช่อะดิ สไลด์มาอีกอะ แต่ตอนนี้เบื้องต้นเสร็จเรียบร้อย พร้อมส่งสไลด์ไปเลยเหรอ
แต่วิ่งไม่ได้วิ่งไกลไม่ได้
นี่ ฮะ
วิ่งไกลไม่ได้
ระบบไฟไม่มี
ไม่มีไม่ได้ต่อไฟอะไรเลย
อ๋อมันมันมันไม่มีไฟเลยอ๋อ ดีนะสไลด์ไปดีกว่า โอ้ อยู่ที่นี่กี่เดือนเนี่ย
สามเดือนสี่เดือนนี้
ล่ะ หอม โอ้โห ทีเดียวติดเงียบเชียบ โอ้ อ่า ครับ คอยมันอยู่นี่นะ อ่ะ วันเสาร์ไปแล้วครับเดินทาง เนี่ยครับ ไปทำฟงทำไฟ โอ้เงียบจริง ทำไฟทำเบาะ เก็บ รายละเอียดอีกหน่อย เหลือผ้าบงผ้าใบอีกสิ
เขาไปใส่ไปตกแต่งเอง
เหรอ
เขาไปตกแต่ง
พร้อม พร้อมลุยฮะ โอ้ยครับกระทะอีกเนี่ย กระทะอีกอะดิ หรือว่าเขาเขามีอยู่แล้ว
เราต้องทำสีล้อทำอะไร
อ๋อ